ข่าวแรกในวันนี้นะคะ เนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนกรกฎาคม เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ อย่างวันอาสาฬหบูชา รวมทั้งวันเข้าพรรษา ก็เลยอยากจะพาคุณผู้ชมไปร่วมงานบุญกันค่ะ เป็นงานบุญมหากุศลนะคะ เป็นการบวชเฉลิมพระเกียรติที่วัดแหลมพระประแดงค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไง ไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ
ช่วง Happy Box สุขแกะกล่อง
ที่วัดแหลมตำบลบางหญ้าแพรกอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ได้มีพิธีบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ในการจัดงาน อุปสมบทหมู่ในครั้งนี้ถือว่าเป็นการจัดงานถวาย ให้กับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งมีพระชนมายุครบ หกรอบ เจ็ดสิบสอง ปี ในปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีมหามงคล แล้วก็ทางตำบลบางยะแพรกพร้อมกับเจ้าอาวาสวัดแหลมก็ได้มีนโยบายในการอุปสมบทหมู่ในครั้งนี้
อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง ที่ประชาชนประสบนิกรทั้งหลายเนี่ยซึ่งมีความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านเนี่ยจะถวายเป็นพระ มหากุศลแด่พระองค์ท่านที่ท่านตรากตรำดูแลประสบนิกรมาตลอด นะครับ ทั้งสิบสี่นาคนะฮะที่จะเข้าบวชเนี่ย ก็มีการ คัดสรรนะครับความประพฤติแล้วก็ตาม ระเบียบของ สำนักพุทธนะฮะหวังว่า พี่น้องชาวไทยนะครับ จงร่วมกันนะฮะถวายเป็นพระมหากุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในใน ในการ มหามงคลครั้งนี้ด้วยครับ